พี่ ไปตามหา Fat Boy ที่ไหนเนี่ย
ไปตามพี่มามันมีอยู่3คันเฮ้ยเราไปเว้ยเฮ้ย ครับผมถ้าคิดจะเลือกนะครับ ถ้าใครสนใจที่คิดอยากจะขี่ Fat Boy นะครับ ที่ร้านผมมีให้เลือก3คันนะครับ Fat Boy นะครับ ยังไงก็ต้อง Fat Boy นะครับยังไงก็ต้องร้านผมครับเพราะว่ามี3คันนะครับลองมาดูครับผม ผมเปิดไปคันแรกก่อนเลยครับผมนี่ครับ
อันแรกนะครับ
คันนี้ใช่ครับ
Fat Boy ครับปี 2012 นะครับผม แต่งนะครับกองครับ ท่อครับ พักเท้าครับโรแลนแซนนะครับผม
อันนี้ปี12นะครับ
หัวไกด์นะครับไฟหน้า LED ครับ แต่งแฮนด์โหนนะครับผม
ฝาน้ำมันนี่ก็เป็น ดิจิตอลครับนี่ครับ บอกน้ำมันนะครับ นี่จุดแต่งครับนี่หัวไกด์ครับ มาดูไฟหน้า LED ครับผม นี่น้องเอ็กซ์ลองคล่อมดูครับดูสรีระการนั่งนะครับ ครับสวยมากครับ888,000 บาทนะครับ บอกราคาผิดนะครับ อันนี้ก็คือพักเท้าครับผม สามารถที่จะเวลาเมื่อยขาครับสามารถจะขาขึ้นมาพักได้ครับ นี่ครับ ข้างบนนี้ครับจะเป็นการล้มด้วยในตัวครับคันนี้เครื่อง103 คิวบิกครับผม สวยมากครับนี่ดิสจานหน้านี่ก็แต่ง สวยมากครับ นี่ครับปี12นะครับ888,000 บาทนะครับเครื่อง103 คิวบิกนะครับสวยมากๆครับคันนี้ นี่ครับมือเบรกก็แต่งสวย เบาะก็เป็นเบาะแต่งครับผมเบาะเดิมจะแลใหญ่นิดนึงนะครับนี่เบาะเป็นเบาะชิ้นเดียวครับผม สวย โช้คหลังโหลดครับเตี้ยครับขับขี่มันจะแบบว่าคล่องแคล่ว control ได้ดีนะครับ สามารถคนที่ตัวไม่สูงมากสามารถขี่ได้สบายๆครับคันนี้ ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมต่อมาอีกคันครับขยับขึ้นมาอีกปีนะครับเป็นปี2014นะครับ ปี14นะครับลองเอ็กลองคล่อมดูครับ เครื่อง103 cubic เหมือนกันครับอันนี้ท่อกรองกล่องครบครับเปิดราคาที่ 955,000 บาทนะครับ อันนี้แต่งแค่ท่อกรองกล่องนะครับ สวยอยู่แล้วครับผม เครื่อง103 cubic ครับท่อเป็นแวนไฮบิ๊กเรเดียนครับ ระบบเบรกครับ ระบบเบรกก็เป็น ABS ทางหน้าหลังเลยครับผม ปี14นะครับคันนี้สวยมากนะครับ อันนี้ต่อไปนะครับปี15นะครับ3คันนี้นะครับมีทะเบียนแท้ทุกคันนะครับทะเบียนพร้อมครับผมร้านผมไม่มีคำว่าเถื่อนนะครับ อันนี้สวยครับเป็น Fat Boy Standard นะครับ เครื่องยนต์จะเล่นแบบว่าแนวโครเมียมครับ แตกต่างจาก Fat Boy Lo เมื่อกี้นะครับ Fat Boy Lo 2คันเมื่อกี้อะเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องเคลือบนะครับ นี่ครับสวยครับผมแต่งท่อช็อตครับ ครับแผ่นโหนครับ แล้วก็ชุดสายถักครับ อันนี้ราคาเท่าคันนั้นครับผมแต่เป็นเครื่องยนต์96 cubic ครับอันนี้ขี่ดีมากๆครับ สวยมาก อันนี้ก็เปิดราคา 955,000 บาทเหมือนกันครับ 45 ครับผมคันนี้นะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูครับทุกคันเลยครับว่าเสียงแตกต่างกันยังไงแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราตามมาครับ ครับ
ใช่ครับถ้าสมมุติแบบว่าลูกค้าเนี่ย สนใจราคาเนี่ยมันสามารถลดได้อีกไหมครับ
อ๋อราคาใช่ไหม เอางี้ดีกว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนครับเพื่อนๆครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับถ้าชอบนะครับ ราคานะครับถ้าบอกว่าดูโทรมานะครับแล้วบอกว่าดูจากคลิปนี้อยู่นะครับเดี๋ยวผมลดให้พิเศษไปเลยครับผมโทรมาครับขอให้โทรมาเดี๋ยวผมลดให้พิเศษครับทั้ง3คันครับลดได้หมดเลยครับผมเรามาลอง test ให้ฟังกันนะครับว่า3คันครับมีเสียงแตกต่างกันยังไงครับเดี๋ยวเราไปลองคันแรกกันเลยครับ Fat Boy Standard ปี 2015 นะครับโอเคครับ ครับ สอนครับสบายครับ อันนี้ขี่นิ่มมากเลยระบบเบรกก็ดี พี่ชอบแทนอันเนี้ยมันเข้ามือดี สวย
ดีสบาย
ครับเดี๋ยว test คันต่อไปนะครับผม อันนี้เป็น Fat Boy Lo ครับปี 2014 ครับผม นี่เป็นท่องวงช้างครับ Big Radial เสียงก็คล้ายๆกันนะแต่คันนี้สูงกว่าหน่อยนึง นี่แรงว่ะ เสียงแน่นด้วย โอเคเลยอ่ะ โอเคครับคันนี้ดีมากเลยนะครับสัญญาณการขโมยด้วยนะคันนี้ครับ ดีดีดี มาคันต่อไป ปี2012นะครับ ฟังเสียงกัน คันนี้ดังหน่อย คันนี้เครื่องแรง โอ้ยคันนี้ดังนะ ชิงเกียร์ที่อยู่เลยอะนะ มันบอยมันหนักไงแล้วเวลาชิงเกียร์แบบ ทำให้เราแบบว่า control ได้ง่ายอะ
แค่ตดเข้ามือ
โอเคเลย โอเคครับคันนี้ดีมากเลยครับมีสัญญาณการขโมยนะคันนี้ครับ ขี่ดีขี่ดี มาคันต่อไป ปี2012นะครับ ฟังเสียงกัน คันนี้ดังหน่อย คันนี้เครื่องแรง โอ้ยคันนี้ดังนะ ชิงเกียร์ที่อยู่เลยอะนะมันบอยมันหนักไงแล้วเวลาชิงเกียร์แบบ ทำให้เราแบบว่า control ได้ง่ายอะ
แค่ตดเข้ามือ
โอ้ อันนี้เตี้ยนะขี่ง่าย อันนี้เตี้ยนะขี่ง่าย สุดยอดเลยขี่ดีทั้ง3คันเลย เพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะมีรถ Fat Boy นะครับบอกเลยนะครับเป็น Softail ที่ ผมว่านะขี่ดีขี่ที่สุดได้ใน Softail นะแล้วคนไทยเราชอบเล่นครับ Fat Boy นะครับผมขอฝากไว้3คันนะครับคันนี้นะครับ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมหัวใจของทุกคนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้ารัก Fat Boy ชอบ Fat Boy ต้องซิกเจนช็อปนครปฐมนะครับมีให้เลือก3คันเลยนะครับผมกับ Fat Boy ปี15 Standard ครับ 955,000 บาท Fat Boy ปี12นะครับ Fat Boy Lo นะครับวันนี้888,000 บาทนะครับแล้วก็ปี14นะครับดำด้านนะครับ955,000 บาทนะครับ กำไรก็มาจับจองกันนะครับผมนี่ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ